มีสระอาสองตัว
พานิ
พานิพา ตากล้องตากล้อง
ตากล้องไปเป็นมือกล้อง
ตากล้อง
ให้กินน้ำเยอะๆ เร็วๆกินน้ำเยอะๆนะครับ มันพิเศษจากพิเศษ
ขั้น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 รายการ
อ่าต่อไป ขั้นรายการของ
เอามอบให้กุศลจัดให้หน่อย
โอ้ยหลายหลายหลาย
อะไรอ่ะ อะไรเลย คืออะไร
คนที่จะได้
เยอะมากเลยเลย
เลขประจำตัว สามหนึ่ง
เฮ้ย
เก้าหนึ่ง
จำอะไรซ้ำ
สามหนึ่งเก้าหนึ่ง
ไป
ห้องสองไหน
สามหนึ่งเก้าหนึ่ง
ห้องสองไหน
อารยา โอ้ยมาจับมา เลขประจำตัวจะพอ
งงงงไปไหม
งงงง ทำเป็นงง
อ่า
อย่าเพิ่งปล่อยเดี๋ยวน้ำปลาก็บอก
อ่าต่อไป
ที่ปั่น
หูฟังมินิมอล
มินิมอล
อ๋อจ้า
สร้างลูกใหญ่ตัวไหนลูกใหญ่ตัวไหนเนี่ย
คนที่จะได้นะครับ มันจะเหมือนพระนิดนึงเป็นกิจของสงฆ์ เป็นกิจของสงฆ์ บูรณกิจ ยิ่งขนาดเลย
เอาที่ได้ที่เกสูตรเป้า
อาสลามผมอีกทีครับ
เอาที่ได้ที่เก
พี่โมต้องหัวตรงนี้
กลัว
<laughs>
อ่ารางวัลพิเศษนะครับอีกชิ้นต่อไป
จังจะหนีบ่
เลขประจำตัวที่ออก สามหนึ่ง แล้วก็มีหนึ่งอีก สามหนึ่งแปดหนึ่ง
เอาเนี่ยสามหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งแปด
กนกนันนะครับ
ว่าพวกเลขหนึ่งนี่เฮงไว้หมดเลย พวกลงท้ายเลขหนึ่งเลย
เฮ้ยกูได้ของกินเดี๋ยวกูได้แค่น้ำยานี่
เอามาพี่ก็ อ่าลื่นลื่นลื่น
โอ้ย
พ่อแม่
อีบุ๊ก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 ไหนเด้อดอก
อยากได้
ก็บอกไปกัน
อีได้เอาเดี๋ยวเราตา
ให้ลูกคนเฮ็ดคือพัดลม
นะพี่โก้บอกไป
โอ้เลขเบิ้ลเลขเบิ้ลเลขเบิ้ล ผู้ที่มีเลขประจำตัว สามหนึ่ง
หนึ่ง
หกหก โอ้ยงงงงเอ้างง งง ไปล้อบาท
ไว้ค่ะ
ธนพัฒน์ชาธิพา ให้มันเลยว่า
แม่จะ เอาขึ้นมาเถอะแม่
พ่อแม่ที่เพจไทยมุกได้เด้อ
รางวัลสุดท้าย อาพี่โก้จับให้หน่อยครับ
พ่อบูแบงพ่อบูแบง
มาครับโทรศัพท์ไอโฟน ไอโฟนไอโฟน
ไอ้พวกหก
การบอกไปยาวเลย
การกันนี้สอนการกันนี้สอน
อ่าคราวนี้ก็
สวนหญ้าสวน
เพื่อความเป็นธรรมนะครับเพื่อความเป็นธรรม
สวนหญ้า
ก็จะหยิบขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับให้ให้ทุกคนมีสิทธิ์ก่อนอันดับแรก อาเต็มมือกำมือนะครับแล้วเหลือจะเหลือใครเป็นคนสุดท้ายนะครับ
สรุปเนี่ย
หมายว่าครูให้สิทธิ์ทุกคนแล้วนะครับ อ้าว
เหลือคนสุดท้าย
คนสุดท้ายคนที่เขาโชคดี ได้
ไอโฟน
ไอโฟนยี่สิบ
พ่อแม่สูงเนี่ยไม่ได้
เดี๋ยวคุณสามจะมอบไอโฟน เดี๋ยวจะงงอีกนะ
ยังได้
ดูเรียกจำตัวก่อน
เอออยากไอ้มุใจ
คนโชคดีแห่งปี เขาต้องมีบารมี และทำประโยชน์ต่อส่วนรวมเยอะๆช่วยเหลือกิจการงานโรงเรียนเยอะๆ
บอกพี่
พี่
เทวดาก็เข้าข้างเขา
พ่อแม่ตู้แล้วอันนี้ แล้วแล้ว พ่อแม่ซึมห้าวันจู
แม่ชัว
น้องสามน้องสาม
รู้ตัวรู้ตัว
กูเองกูเอง
คนเหล่านั้นเทวดามักจะตามนำให้โชคเขา
โอ้ พ่อแม่ซึมห้า
เลขประจำตัวเขาเนี่ยมีศูนย์เป็นองค์ประกอบ
โอ้ย
โอ้ยมันตัว เลขประจำตัว จากข้างหลังมาข้างหน้านะครับศูนย์แปดหนึ่งสาม
มีคนเดียวแหละ
ศูนย์แปดหนึ่งสาม
สามหนึ่งแปดศูนย์
สองสอง
ใครอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวงงทำเป็นงงอยู่แล้วทำเป็นงง
รู้แล้ว
รู้แล้ว
สุวัฒน์พระสูน
อยากได้อยากได้ อยากได้
เห็นไหมบอกแล้วว่าใครทำดีกับครูบาอาจารย์กับโรงเรียนเยอะๆก็จะได้รางวัลใหญ่
อยากได้
เทวดา
ทำไมโคไม่กินทีละอัน
ตาม